โอ้สุดยอด
โอ้ บาบุญเนี่ยนะก็สุดยอดเลยเสียงน่ะ เฮ้ย
สุดยอดครับ
นี่ไง
ไหนขอดูนะครับ
อืม
ปูนะปูโหปูป่านะ เห็นไหม นี่นี่นี่
ไปละ นะนะ
ปูครับปูนี่นี่นี่เห็นไหม ปูป่าครับปูป่า
ได้นะได้นะ
ครับพี่
เดี๋ยวเมื่อยละ
อืม
โอ้โห
แก้ตัวแปลงเนินนี่นะ แก้ตัวแปลงเนินนี่นะ
นี่นี่มันกระโดดได้แท้ลงได้
ครับ
ตั้งตั้งโอ้โคพงาเดียวกัน
โซขนาดไหน
ไม่สวย จะได้บ่สวยละ
นี่
โอ้โหมันจะตรงนี้
ปูอะ เออเรื่องอะไรอ่ะ
ปูปู
โอ้โหพี่
หืม
หลายตัว
เย้
โอ้ สองตัว สามสองสองสองตัวโอ้ยยังไงเนอะ
เย้
โอ้โห ต้าไหนอะพี่
ภารกิจครับ
โอ้โหมันมีในเนี่ยโลกโคตร
<laughs>
หนึ่งเนาะ
ปวดโถ
โอ้
โอ้ยเงี้ย
โอ้
หนึ่งเนาะ
เออ
ของเต้ครับ
ของแท้ของแท้ของแท้
อันนี้แฟนเปิ้ล
โอ้โห
อะไร ของทุนแรงอ่ะอะไรบุ้มเดียวได้เลยฮะ หมดแล้วพี่
ไป
โอ้สุดยอด
ผมมือมือมือไหนแก
นี่นี่กำนี่กัน
นี่นี่ผมเอาใส่ถุง
ภารกิจครับหาของป่านะ ทำอาหารครับ เยอะไหมครับตอนนี้ภารกิจนะครับผม ภารกิจหาหน่อ
งมตัวเดียวได้เองเป็นห้าสิบตัวมันนะลูกมันอ่ะ
โอ้
โอ้ไปปล่อยอัน
วางคอยเนาะ
บอย
เอาเนาะ
เจอ
ปล่อยบ่อที่บ้านบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด้อ
โอ้เหรอ
กีนะมันจะ
เอ้ยแบบเลย
โอ้ปล่อยปล่อยเต้นลงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอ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 ทำกรรม พี่ขอทำ
กำกำกำ
อือหมอไม่ครบ
กำนี่กำนี่กำนี่
ครบเลยเสียงเลย
มีห้าตัว
โอ้โหเห็นไหมครับปูป่านะ โอ้โหไข่เต็มท้องเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนะครับให้ คืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ท่านลงน้ำท่านลงน้ำเนี่ยพ่อป๋า
โอเคครับกลับสู่ธรรมชาตินะครับ
ปวดที่คอมัน
โอ้
ปวดปวดพี่พูดผมอยู่ไปหิน
ตัวนี้บ่หิมไหมพี่
อยู่เพิ่มเห็นมั้ย
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลงพุทธเหมือนกันนี่ก่อนเนาะ
ก้างปลา ก้างปลาครับก้างปลาครับอือหือ สุดยอด ไปไป
ไปละ
โอ้โหของจริงครับ ปลาอะไรพี่
ต้องแปลง โอ้
อืม
ปลาลีไม่แปลงยังไง
ของจริงครับ
โอ้โห
รายการ
ห้านามีไปซิปนะน่ะที่ขอนไม้ฮะ เตะเหรอ
โอ้ไอ้หนึ่งหอยสัน
นี่ครับผม ผ่านป่าของเราครับโอ้โหของจริงครับโอ้โห สุดยอด
ไอ้กั้งป่า
โอ้พี่ระวังโดน สุดยอดครับผม
ห้านามีไปซิปนะ
อืม อืม
ครับเพื่อทีมแจ๊ตัวผมไอ้เซนแค่มาบอกเขาเนี่ยตัวผมมันเสียหมดเลย
อืมดูครับผม สุดยอด แล้วครับน้อง โอ้โห เล็กกว่าฝ่ามือไปนิดเดียว
โต๊ะแค่ที่เป็นดอยสารเนี่ย
น่าจะจอดทำอาหารกันนี่ก่อนนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ
มันมีโบต้องขึ้นหรอ เต้นะมันเนี่ย มันเดินแคมนี่แบบตัวดอยมาบอก เนี่ยอยู่ในโดดท่อมเดิมเหมือนกัน
ในการครับ
อย่างนะ
ก็อะไรก็ได้ที่นี่เดี๋ยวได้
นั่งเห็นนั่งเห็นเนอะเดี๋ยวใส่ให้ รอดหนึ่ง
นี่เงาไปกับกูเอา
ปูครับปูครับนี่ปูดอย
ครับ
นี่ครับครีมครับครีมครับครีมปู
เปิงไปตกกันปุ่นจีนเฮากันได้กระดูก
หลงระวังมันอยู่ยาตรงในไฟมันเนอะ
อันหนึ่งเลยเนาะ
นี่ครับ เห็นไหมปลาที่เราตกได้โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ ไม่เสียแรง
คนแม่เฮือมาเอายาวที่หอม
โอ้มีไข่ด้วยนะ
แม่น
ผมมันตกปุ้งงัวปุ้งควายมันได้กับหอยหนึ่ง จะตีมอยนี่เอาอย่างพ่อ
ปูไม่ไหน ปูไม่ไหน
ปูในกระสอบ
พี่เข้าพูดรู้พี่เริ่มเริ่มอ่ะเอาเอาเริ่มที่พี่เลย เริ่มที่พี่เราบัวนี่เลย
เมาแล้ว
ตีนเด้อ
พอครัวครับพอครัวครับ
บัลลังก์กับส้นตีนเด้อ
ตะกี้จะเป็นพี่ปูฮงซีเลยอ่ะไม่ได้ไม่ใช่พี่ปูซีเลย
กินไก่คนเดียวเสียเป็นหัวไว้หนึ่ง
มากับคนคนนี้ครับไม่ต้องกลัวอดครับ
ขอถอด
ของกินได้ทุกอย่าง
ขอขอถอดเกือบได้ไหนก่อนจะตีนยัดอ่ะ
โอ้ดูเมนูครับ นี่นะครับ
ใกล้เข้ากันแล้วมั้งวะ
ปลาดอยนะปลาดอยนะ ลองชิมก่อน
โอ้แต่ว่าจูฮันน้ำจิ้มลำเนาะ
อร่อยมาก เด็ดมากครับ
นายโยกของมัน
นะครับเดี๋ยวคนเชฟจะชิมให้ดูครับ
ถ่ายไหนก็ได้ห้ามง่ายตุ้ยหน่อยเซ็ง ถ่ายไหนก็ได้ห้ามตุ้ยอ่ะ
ว่ามันขึ้นเลย
เด็ดมากครับ
เขาต้องไอ้รัด ต้นไม้อ่ะแล้วมัน
เงียบแล้วจะเดือด
โอ้โหเชื่อครับ
เงียบ
โอ้โห สุกครับ เดือดบุด
นี่เหรอ
เทครับเทครับ
ไอ้ลงไม่ที่
หอมนี่หอมหอมหอมเครื่องเทศนะครับ บรรยากาศในดอยนะ
อีกอ่ะเหมาะขนาด
เต้เต้
เสียงบอแสดงว่ายังมาถึงด้วย
ยังยังมาตึงนะครับ ลองบึ้ดก่อนเนอะ
ไอ้ลงจะได้บอกว่าที่เราจะแต่งงานไม่ย่อยนะ
ไม่ได้เรียกเรียกโอ้ย
เทศ เครื่องเทศล้วนๆครับเครื่องเทศล้วน
เออก็เต้เลยไอ้เขากูแจมาฟัน
เจอโอ้โห
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
แจมาออก
ข้าวเจ้าไหม
ผมไปของเนี่ย
ของเพชรพี่ของเพชร
โอ้โห ผักกูดก็มีนะโอ้ยผักกูด
โอ้ผักกูดใครเนี่ย
จากเนี่ย
เบิ้มมาละ
อืม
เบิ้ลหันครับ
ลามาป่อมาแล้ว
เออผมมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับชมกันต่อครับ
ซิกเนเจอร์
มันเป็นกรอบ
ตอนแรกมันมาขายอันนี้กินได้เนอะ
วันนี้ หลวงพ่ออิฐนะ
ตอนแรกมันมาขาย
ไอ้
โอเคครับผม
ไอ้หลวงพ่ออิฐอันนี้นะที่ว่าเออ
เอ๊ะลง
นั่นก็เขารุ่นแรกเลยหรอ
ไอ้ลงแฮมมันบอกให้นี่นะ องค์องค์ใหญ่กว่าพี่
องค์น้อยกะ
เอ๊ะ
มันมีกรอบหรอมันมันเป็นง่ายละ
เอาผมไม่ไม่แก้หวยเว้นอ่ะ
ไป
ไม่แก้หวยน่ะสัตว์
เอาห้องปืนนี่ตัวนะพวกมันก็เบิกกันเดี๋ยวแต่พี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีตัวเอก
ไอ้หนึ่งอ่ะ
ปีตัวเอกอ่ะ
วันมันใจกันเนี่ยใบจะ
ผักกูดน้ำปิงเนอะนี่อันนี้
ไอ้บ้าล่ะ
อันนี้ผักกูด
แล้วก็เตี๋ยวเนี่ยไอ้โจ้ไปฟ้อได้ไปเดือนปลายว่ะ
ผักกูดผักกูดห้วยเนอะนี่นะ
มันแห่แน่เนอะ
แล้วก็มันมีลูกแล้วเมื่อก่อนแล้วก็เตี๋ยวเนี่ย
มีลูกแล้ว
มีแล้วมีแล้ว โอ้ ลง
แม่
ไอ้ลง
วางไว้แต่หน่อยน้องน้ำเนี่ยแล้วก็เตี๋ยว
ไอ้ลงพาโคมโคมนี่มีแล้วไง บ่มีแล้วไง
อันนี้เมนูเราเยอะนะครับผม เห็นไหม
ไอ้บอกเนี่ย
ทำในป่าก็ประชาตินี่
มันเขามีนองเหรอเอาออกอ่ะ
ร้านไม่มีขายนะ
ฮะไม่ใช่ใช่เอาไว้นี่ไงเดี๋ยวกินมันลอมนะแม่เจม
ชุดนอนอ่ะ
วันนี้มันไฟไปใส่ชุดนอนดีกว่า
หาไหมเนาะ ชุดนอนอ่ะเนาะ
โอ้เอ็มสุดยอดเนอะไอ้บอกว่าเออกินเอาคำนี้ก็ได้น้อง
ชุดชอบชุดนอน ชุดนอนอ่ะ
โอ้โห
ถ้าชุดนอนอ่ะ
โอ้
มันจะมันอู้มันชัดเด้อ
เอ็มเอ็ม เอ็มเอ็ม
กลิ่นหอมมากเลยครับ เห็นไหม
โอ้เอ็มเอ็มเอ็ม
มาครับพี่เอีย
นี่ปักควิดไหวไหม ไอ้เจมเจมชิงยมมาหินนะมามานี่มันแกนะเจม
สุดยอดครับ
คือพอนั้นเพื่อนเนาะ
โอ้เต็ม
อยู่บ้านเนี่ยไอ้โน้ตผีด้วยว่ะ
เออที่เขา
ติดอะไรครับติดอะไรครับ
เออตัวนี้มันมาแบบไหน
มันมา
อุบัติเหตุเล็กน้อยครับ
ใครใครใคร
เอาใครนี่ไหมกันได้แล้วพี่
ลงเบอร์สิบสองนะพระเจ้าใจเดี๋ยวเขาเขาดัด
ตัวนี้มันไปพี่พี่มันโยพี่
มันจะไปใช่ดัดแทนนะดัดนี่ใส่คนนะ
มันหิวมันแห้วเหมือนกัน
หัวใจก็หัวใจพี่ขาช่วงขาช่วงต้องเติม
ไม่อยู่อย่างไรหรอ
โอดก็ ตาบลายอ่ะ
แห้ว
แล้วไว้รถมาได้เสียงว่าไปมดโป้ให้อยู่คนเดียวเนี่ยแสตู้หน่อยมีแค่นั้นหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้เหรอไอ้ต้อมแม่มันแหลกเลยอะ ร่ม
พักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับ
โอ้เจ๊แม่มือ
มาแล้วครับหน่วยทำลายวัตถุ สิ่งกีดขวาง <laughs> รถเสียอึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีเหวแง่ในอันหม้อน้ำวะ <laughs> หน่วยทำลายวัตถุ สิ่งกีดขวาง <laughs> โอเคครับ บรรยากาศครับบรรยากาศครับในดอยครับในดอย <laughs>
มันเหลือขวดเดียว เหลือขวดเดียว
ทางลำบากมากนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเหวนะเห็นไหมทางด้านขวานะครับ ต้องระมัดระวัง อย่าให้ตกลงไปนะตกลงไปนี่แย่เลย ต่อไม่ร้อนนะ <laughs> ไปก่อนครับไปก่อนครับ ติดนะครับติดนะครับ ติดนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมโอ้ติดมากเลยครับ โอเคครับ สบาย
เฮ้ยไม่คิวนะ
นอนอวบเลยจะถ่ายมิวสิกแนวเดียวน่ะ ใช่ เขาเขาบอกว่าเขางมแน่ไหนงมแน่สุดดี มาเลย
ความชันนะครับ ความชันนะครับ ดู นะ ขึ้นมานะครับ เห็นไหม ความลาดชันครับ ชันมาก เห็นไหมควายขึ้นมาได้นะครับ มีใครเคยเห็นควายป่าไหมครับ นี่ควายป่าของจีนครับ ในป่าใหญ่นะ ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ ในป่านะครับ ก็คือนานๆนะเขาจะมาดูนะว่าควายเขาครบหรือเปล่านะครับ เห็นไหมควายป่า เห็นไหม อ่าโอเคครับผม อุดมสมบูรณ์ครับ ไม่ผอมเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ได้พี่ ก็พี่ต้องฟัง
ได้มั้งครับผมเนี่ยเนี่ยจุผมแม่เนี่ย เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
ลึกจากน้ำทะเลครึ่งล้อไปเนี่ยพนัก
เป็นยังไงครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย รถอะไร รถอะไรก็ไปไม่ได้
ฮะ ช่างเอ็มการไฟฟ้า ก็ประคอมไม่ได้เนี่ย ฮะ แล้วอย่างไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยกันยกขอนไม้ครับ
เออ
ช่วยยกขอนไม้
ยอมแล้วยอมหรือยัง
ยอม ยอม
ไปต่อไปต่อ
อ่า